ก็ซื้อตัวแบบนี้ แฟนผีช็อก ทีมรักขาดทุน ห้า ปี ห้าพัน ล้าน แฟนแมนเต็ดน่าจะตกใจนะครับกับพอได้คิดไปคิดมาแล้วอะไรนะ ห้า ปี ห้าพัน ล้านครับที่แมนเต็ดนั้นทุ่มเงินซื้อนักเตะ และจะบอกว่าเกรเซอร์ไม่ซื้อก็คงจะไม่ได้นะครับ โอเคนะครับว่าตลาดนี้เกรเซอร์ไม่ได้เป็นคนทุ่มเงินซื้อตัวนะครับ เพราะว่าการเข้ามาของเซอร์จิม แรตคลิฟเนี่ยก็เข้ามาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสโมสรกันไปแหละครับผม แต่ว่าก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่า โดยเฉพาะในของเอริกเทนฮากเนี่ย ตระกูลเกรเซอร์นั้นเสริมทัพให้เยอะเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าตั้งแต่เทนฮากเข้ามาเนี่ยอยากได้อะไรเกรเซอร์จัดให้ เรียกได้ว่ายุคของเทนฮากใช้เงินเยอะพอสมควรครับ แม้ว่าที่บอกว่า ห้า ปี ห้าพัน ล้านเลยครับ ก็ต้องบอกว่าเกรเซอร์นั้นก็ทุ่มเงินให้เยอะ นะ ใครที่บอกว่าเกรเซอร์ไม่ได้จ่ายไม่ใช่นะครับ เกรเซอร์ก็จ่าย แม้ว่าการเข้ามาของเซอร์จิมจะเห็นช็อปแหลก แต่ยุคของเกรเซอร์เนี่ยก็ช็อปไปพอสมควรเหมือนกันนะครับ คือได้มีการเปิดเผยนะครับผมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผลประกอบการในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ แล้วก็ออกเป็นอย่างทางการแล้วนะครับ แมนยูไนเต็ดเนี่ยขาดทุนไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสามจุดสอง ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็สโมสรมีรายรับนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ย หกร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ล้านปอนด์นะครับ ในฤดูกาลที่แล้วหรือว่าเพิ่มขึ้น สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าก็มีรายจ่ายนะครับมากกว่า ซึ่งเป็นผลมาจาก การสรรหาปัญหาผู้บริหาร การปรับปรุงสนามฝึกซ้อมแคริงตัน ห้าสิบ ล้านปอนด์ แล้วก็ สองร้อย ล้านปอนด์นะที่ใช้ไปกับการเซ็นสัญญานักเตะใหม่นั่นเองครับ โดยแมนยูไนเต็ดนะครับมีผลประกอบการในรอบฤดูกาลขาดทุนนะครับเป็นปีที่ห้าติดต่อกันนะครับ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับขาดทุนไป สี่สิบสองจุดหนึ่ง ล้านปอนด์นะครับ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยขาดทุนไป หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์นะครับ ทางฝั่งของโอมาร์ บาเรด้าครับ ซี อี โอ คนของแมนยูไนเต็ดนะครับ ก็ได้พูดถึงนะครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับว่า พวกเราเนี่ยกำลังเดินดำเนินการเพื่อความยั่งยืนทางการเงินที่มากขึ้นนะ และทำการเปลี่ยนแปลงการดำเนินงานของเราเพื่อให้มีแบบประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าเราเนี่ยกำลังกำหนดทิศทางทรัพยากรของเราเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในสนาม วันนี้เนี่ยเราประกาศแนวทางใหม่สำหรับปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งสะท้อนถึงผลกระทบบางส่วนของปี ของการประหยัดต้นทุนในการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงองค์กรที่เรายุ่งอยู่กับการดำเนินการในช่วงฤดูร้อนนะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยความแข็งแกร่งของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและก็การขับเคลื่อนด้วยความหลงไหลและความภักดีของผู้สนับสนุนของเรา เป้าหมายที่ชัดเจนของเราคือการทำให้สโมสรกลับสู่จุดสูงสุดของฟุตบอลยุโรปก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นแหละครับ ทุกคนที่สโมสรเนี่ยปฏิบัติตามกลยุทธ์ที่ชัดเจนเพื่อมอบความสำเร็จที่ยั่งยืนทั้งในและนอกสนามเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของแฟนบอลผู้ถือหุ้นและผู้ถือผลประโยชน์ร่วมกัน นี่ก็คือการกล่าวเอาไว้ของ ซี อี โอ คนใหม่ครับที่เพิ่งย้ายมานะครับในช่วงกลางๆท้ายๆฤดูกาลที่แล้วนะครับโอมาบาเรดาซึ่งเขาเนี่ยเป็นอดีต ซี อี โอ หรือว่าผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับซึ่งต้องบอกแบบนี้ครับว่าการเข้ามาเซอร์จิมเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเยอะมากทีเดียวนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเดี๋ยวก็ต้องมารอดูเลยครับว่าการจัดโครงสร้างการจัดรากฐานนะครับที่แมนเต็ดนั้นมีการเปลี่ยนแปลงแล้วจะทำให้ทีมนั้นดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนเพราะที่ผ่านมานั้นแมนเต็ดนั้นเละเตะเละเทะตุ้มเป๊ะแบบสุดๆนะครับคราวนี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วจากการขาดทุนมหาศาลในรอบ ห้า ปีเดี๋ยวมารอดูครับว่ามันจะค่อยๆดีมากน้อยขนาดไหนครับ
หากคุณชื่นชอบคลั่งฟุตบอลเหมือนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามได้ สาม ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube และ TikTok คลั่งฟุตบอล เราจะมาพูดคุยเรื่องราวสุดคลั่งในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยในทุกๆวัน ขอบคุณครับ